เลยผมก็เลยเปิดตัวออกมาให้กับอีกช่องหนึ่งคือกันนะผมก็เปิดไปสองช่องสามช่องเลยพอดี
ค่ะ
เพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นใจนะแล้วก็ ผมก็เลย เปิดช่องน้องอีกคนหนึ่งอะผมก็บอกว่า ผมสิบอกสูตรนำเด้อว่าสินะแล้วก็บอกฟรีสอนฟรีผมก็บอกไปจังซี่
ค่ะ
บัดนี้ก็พอดีน้องเพิ่นก็ บอกเบอร์โทรผมไว้เนาะ FC เพิ่นก็โทรมาหามาขอสูตรไอ้ตามที่ผมปล่อยไปเนี่ยว่าเลขมันมีออกมาแบบนี้บ่สินะแล้วก็ย้อนไปทางหลังนำ มันก็ FC ที่ได้สูตรไปเพิ่นก็ ตอบรับว่าอ๋อของอาจารย์เดินดีอยู่เดินต่อเนื่องสินะ วันนี้ถ้าแม่นงวดนี้เขาก็สิเดิน มันก็สิเข้าหรือบ่เข้านี่ก็ผมก็ บ่สามารถทราบได้แต่ว่าที่เฮาย้อนไปนี่มันคือมันเข้าจังซี่นะ แล้วก็งวดที่แล้วนี่มันก็เข้า61เนาะเลข61กับ17จังซี่นะเฮาเฮ็ดสุด
ค่ะ เอาหมด
แล้วก็ลองเบิ่งเด้อเพราะว่าเดี๋ยวผมสิบอกเลข ตั้งหลักเนาะผมสิมีเลขตั้งหลักเลยไป
ค่ะ
สูตรนี้ เลขตั้งหลักก็สิมี572
ตั้งหลัก
572
แต่ว่าเราคือเลขตั้งหลักมี572แล้วก็เอาเลข814มาประกบ
ตัวประกบ814
814
ครับประกบแล้วก็มันจะได้เก้าชุดที่ชุดเต็มนะ ชุดเต็มมันจะได้เก้าชุดก็มี58 51 54
แยกบนล่างบ่จ้าหรือเป็นจั่งใดจับคู่
ยังครับยังครับยังเดี๋ยวผมสิบอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้จับคู่ให้ได้เก้าคู่ก่อนแล้วก็ผมสิจับตัวเด่นให้
นะจับคู่ จับคู่ ค่ะ
อ๋อ ตัวใดแน่จ้าจับคู่
ครับก็มี 58 51 54
51 54
แล้วก็78 71 74
78 71 74
แล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ78แล้วก็28 21 24
เก้าชุดแล้ว
แล้วเนาะ
เก้าแล้วจ้า
บัดนี้ผมก็เลยจับผมก็เลยคัดสี่ตัว ออกมาให้ ก็มี58 51แล้วก็78 74ที่ผมคัดออกมาให้เนาะผม
ตัวเด่นแม่นบ่จ้า
ตก
ลอง
บนบ่
นะครับ
จับตัวเด่นคู่เด่นออกมาบ่ค่ะ
ครับ ท่านครับบนครับ
บน
จับบนครับจับบนครับผม
บนอะไรบ้างนะคะ58บ่
58 51 78 74
58 51 78 74
มีสี่คู่มีสี่ชุดเนาะมีสี่ชุด บาดนี้ก็ส่วนที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้ที่พิจารณาผู้มัก แต่ว่าผมคัดออกมาให้คือปูเพราะว่ามีเก่าผมเอามาเป็นหลักร้อย
ค่ะ
เอามาเป็นหลักร้อยใส่ที่ชุดผมนี่ มันก็จะได้958 951แล้วก็978 974เป็นลักษณะนั้นแหละนะ
ค่ะสามตัวแมันบ่จ้ะ
แม่น
958
951
958ครับแล้ว978 974ตามที่สี่ชุดที่ผมดึงออกมาให้ แล้วก็ ให้ระวัง เลขตั้งหลักผมนะ เลขตั้งหลักผมนะมักมาพร้อมกันก็มีคืองวดที่แล้วเนี่ยมันเลขตั้งหลักผมมี4มี1มี6ปรากฏว่า มันมา1 6 1พร้อมกัน แล้วก็งวด ที่แล้วเนี่ยมันเลขพิเศษมันจะมี8 8ก็มาเข้าเป็นหลักร้อยอีกนะผมก็เลยว่า งวดนี้เก้าเป็นเลขพิเศษกันนาสิเขามาอยู่นำเลขตั้งหลักนี่แหละเพราะว่านะ
ค่ะ
เลขตั้งหลักให้ระวังไว้เพราะว่าบางที่มาพร้อมกันสองตัวเลยจริงๆนะ
เลขตั้งหลัก
ซึ่ง ครับเลขตั้งหลักนี่คือ572อะนะ572อะคือเลขตั้งหลักผม มันจะมา
อืม
927บ่จะ957 75เข้ามันก็บ่แน่นอนมันก็เป็นไปได้จังซี่นะ
ค่ะ
ซึ่งงวดที่แล้วก็มันออกมา861ก็คือมันเข้ามาสองตัว ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อเพราะว่าFC ที่ได้สูตรผมไปนะ ของแอดน่ะอีกคนนึงน่ะ
ค่ะ
ก็คือสิเข้าใจคือสิเข้าใจอยู่ว่าผมได้มาแบบใดแล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ดเบิ่งแล้วเอาล่ะแล้วก็เพิ่นก็ตั้งตอบรับมาว่าโอ้ยของอาจารย์เขาอยู่ซั่นจังซี่ ของอาจารย์เขาต่อเนื่องอยู่ก็งวดนี้ก็อยากให้เขาต่อคือกันนั่นสินะส่วนวิ่งเนี่ยผมให้วิ่ง7ถ้าแม่นวิ่งนะเป็นเรื่องนะ
วิ่งบน7
ค่ะ วิ่งเจ็ด
มี 5มี5มี7มี2มันบ่ที่เลขตั้งหลักนะนี่คือตัววิ่ง
บน
ค่ะ
ได้เลยไปตัวแต่ว่าผมดึง7ออกมา
ค่ะ
เป็นตัวเด่นแล้วก็หัดร่องสินะ
วิ่งบน 7
วันนี้ ครับ ดึง7มาเป็นตัวเด่น วันนี้เลขพิเศษผม ที่มันเคยเข้าตลอดเลยก็ต้นมามันก็เข้าบนคือเก่าเนี่ย
ค่ะ
กับ8ตัวนี้กับ8เข้าบน ชุดนี้กับมีเป็นเก้าเลขพิเศษที่มัน บ่ง่ายเพราะผมเฮ็ดสูตรแล้วต้องเบิดสุกตัว8 9ตัวอยู่ ในนุ่งนั่นน่ะเก้ามันหายไปเก้าบ่มีส่วนมากมันสิมาน่ะคืองวดที่แล้วก็พอเฮ็ดแล้ว8หาย8หายก็คือ8มาอีกงวดก่อนรุ่นผมก็7หายก็7มาสินะ ส่วนมากมันมาบนบัดก็เลยว่าให้ระวังเก้านี่ล่ะเก้านี่อาจสิเผลอมาอีกอาจสิเป็นเข้ากับหลักร้อยสิเป็นหลักร้อยบ่หรือสิเป็นใน
ค่ะ
สิมาเข้าอยู่กับ572ที่เลขตั้งหลักเฮานี่ ให้พิจารณาเบิ่ง
ค่ะอาจารย์บ่มีล่างบ่จ้า
นี่เนาะ ก็ต้องมีครับ
ล่างบ่มีบ่ค่ะสูตรอาจารย์
ล่างผมมี ล่าง มีอยู่ครับมี53 73 83
53
ล่างผม
โอ้ล่างนี่บ่เกี่ยวกับซุ่มหลักจังนี่บ่
53 73 8
ล่างนี่บ่เกี่ยวกับหลัก
ยังครับ
เลขหลักแม่นบ่จ้าล่าง
บ่ครับบ่ ล่างนี่คือผมดึงแค่ตัวที่ ดึงตัว ที่ผมจับได้8ได้1ได้4เนาะกับมีเลขตั้งหลักอยู่นำ
มีหยังแหน่ก็จะล่าง
ตั้งหลัก 2 2เนี่ยผมนับขึ้นไปแต้มหนึ่งก็เป็น 3ก็เลยดึง3มาใส่กับพวกขา
ค่ะ
ก็เลยเป็น53 83 7ครับผม53
53
73 83
53 73 83
73 83
ครับ ยังงวดก่อนเนี่ยที่มี7นะครับผมก็ดึงหมายความว่าเพิ่น4 1 6เนาะ6ก็นับผิดเพิ่มอีกแต้มหนึ่งก็เป็น7จังซี่นะ
ค่ะ
เด็กล่างนะผมก็เลยตัด7ใส่มันก็ได้มันเข้า17บัดนี้งวดเนี่ยมัน72 2เพิ่มอีกแต้มหนึ่งก็เป็น3เพิ่มที่งวดที่ผ่านๆมาแต่ว่ามันสิมีขาดมีหลุดมีเข้ามีหลุดจังซี่นะผมก็บ่จะยืนยันปานใดเลขกลางเนี่ยแต่ผมก็จับจุดให้ไปว่า53
ค่ะ
3 83แต่มันก็สิมีตัวกันก็86 76 56สินะ
ตัวกัน
มีอยู่6คู่ก็เลย ลองเบิ่ง
เขียนตัวกันนำนะตัวกัน
ตัวกัน
กัน
ตัวกัน
86 76 56ไม่ใช่ตัวกันของผมเลย
86 6 76 56ตัวเด่นเด้จ้า
เด่นบน ผมว่ามันเด่นบนเนี่ยผมให้78กับ51
78กับ51
78กับ51 78 87จังซี่นะเพราะว่าผมมักตัวนี้
ค่ะ ล่างแล้ว83
แล้วก็ส่วนเก่าเนี่ยผมอยากมันมากกับเลขตั้งหลักก็ ให้พิจารณาเบิ่งกันเด้อเพราะว่าเลขถ้าเฮาจับแล้วมันสิหลายตัวสินะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ FC ไปเบิ่งกับอาจารย์ต่างๆเบิ่งนำถ้ามันตรงกับของผมก็ จัดไปสินะ
ค่ะ
อย่างของผมก็ ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านก็บ่เป็นหยังผมเนาะเพราะมันเป็นหวยสูตรนะครับถ้ามันเข้าต่อเนื่องคือเก่าๆมามันก็ สิพอได้เงินเลี้ยงไปอยู่ว่าคนเฮา
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อจังใดก็
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวสิทวนให้อาจารย์ฟังเนาะค่ะ เลขหลัก
ครับผม
เลขหลักนี้572
ครับ
เลขประกบ814
ครับถูกต้องครับ
ค่ะจับคู่ 58 51 54 78 71 74 28 21 24ค่ะ แม่นบ่จ้ะ
ครับถูกต้องครับแม่นครับ
บนจับคู่บน 58 51 78 74ตัวเด่น
ครับแม่นครับ
ตัวเด่น51กับ78
ครับ
ค่ะสามตัว958 951 978 974แม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องครับครับ
ถูกต้องเนาะค่ะ
แม่นครับ
วิ่งบนวิ่งเกต ค่ะ
ครับ
จับคู่สองตัวล่าง53 73 83ตัวเด่นก็คือ 83ตัวกัน
ครับ ครับ
86 76 56
ครับผม
ถูกต้องบ่ค่ะ
ครับถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาแบ่งปันแนวทาง
ครับก็ลองเบิ่ง ครับก็ลองเบิ่งเด้อครับอาจารย์ไปอาจารย์หลายๆท่านก็พิจารณาเบิ่งพร้อมแล้วก็
ขอบคุณครับ
FC ก็พยายามเบิ่ง ใส่สติแน่ครับผมครับ
ค่ะ
ครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม ขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ